สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวแป๋มคนโก้จ้า สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวแป๋มคนโก้จ้า มื้อนี้สาวแป๋มสิพามากินยำมะม่วงองุ่นนะคะ ยำมะม่วงใส่องุ่นนะคะ พี่น้องจ๋า ก็นะคะ มีมะม่วง มีองุ่น มีกุ้งนะคะ แล้วก็ผงชูรส พริกผง น้ำปลาร้า เท่านั้นเองนะคะ พี่น้องจ๋า เท่านั้นเอง ก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็คน คนให้เข้ากันจ้ะ น้ำลายไหลถ่าแล้วพี่น้องจ๋า ชิม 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 ขาดอะไรดี ขาดอะไรเอ่ย ขาดอะไรเอ่ย ขาดมะนาวนะคะ เพราะว่ามะม่วงของเราจะไม่เปรี้ยวมากนะคะ พอมายำแบบนี้แล้วเขาจะขาดความเปรี้ยวไปเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะบีบมะนาวใส่นิดนึงนะคะ So อ้าว ชิมรอบสองจ้ะ ถ้าไม่อร่อย ถ้าขาดมะนาวเราก็เพิ่มใส่ได้อีกนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า มะม่วงเวลาเรามายำแบบนี้นะคะ รสชาติเขาจะเปลี่ยนไปนะคะ สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวแป๋มคนโก้จ้า มื้อนี้สาวแป๋มสิพามากินตำยำมะม่วงนะคะ ไม่ใช่ตำ ยำมะม่วงองุ่นค่ะ นี่จ้ะ แตงนะคะ แล้วก็ผักขมนะคะ ก็แซ่บๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บๆ เลย มาเลยค่ะใครจะกินด้วย องุ่นมะม่วงนะคะ จะยำองุ่นกับมะม่วงนะคะแล้วก็ สีสวยๆได้มาจากสีของกุ้งเล็กกุ้งตัวเล็กนะกุ้งฝอยนะคะ รสชาติจะออกมาดีมากเลยค่ะเพราะว่า องุ่น จะออก หวานนิดนึงนะคะมะม่วง ออกเปรี้ยวแต่เขาไม่เปรี้ยวมากนะคะ วันนี้เราเลยต้อง บีบมะนาวใส่เพราะว่าความเปรี้ยวไม่มีเลยนะคะ ตอนแรกมะม่วงออกเปรี้ยวนิดนึง แต่พอมายำนะคะ เขาก็เปลี่ยนรสชาติเลยนะคะ เราก็เลยต้อง เอามะนาวบีบใส่นะจ๊ะก็บีบใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะทำให้มีรสชาติหอมมะนาวยิ่งขึ้นนะคะ รสชาติจะดีอย่างหนึ่งนะคะก็คือตำมะม่วงกับองุ่นนะคะ องุ่นเขาจะมีรสชาติหวานนิดนึงนะคะ มะม่วงเขาจะมีรสเปรี้ยวปกตินะคะแล้วพอมะม่วงเอามายำแบบนี้นะคะใส่เครื่องเข้าไปรสชาติของความเปรี้ยวเขาจะหายไป เราก็เลยต้องบีบมะนาวใส่นะคะ แล้วก็ สีสันนะคะได้มาจากกุ้งนะคะกุ้งฝอยกุ้งเล็กนะคะ สีสันสวยงามมากๆเลย แล้วก็ใส่พริกผงเข้าไปนะคะเผ็ดมาก เลิศ พี่น้อง เผ็ด ตอนแรกก็กินซ้อนอยู่จ้ะเดี๋ยวสิกินมือให้เบิ่งบัดทีนี้ มาค่ะ แซ่บอะ ใส่มือได้ค่ะ จะได้อาปากได้กว้างๆคำใหญ่ๆ ผักนี่เขาจะออกขมนิดนึงนะคะ ขมปะแล่มปะแล่ม ห่วย ใส่มือบักองุ่นขึ้นหนีจากมือจริงๆแล้ววะเนี่ย เลิศมากเลยจ้ะ ตำบักม่วง องุ่น ว้าว เผ็ดพี่น้อง เผ็ดจ้ะ ป๊าดพี่น้องจ้าเผ็ด อ้าวเผ็ดแล้วจ้าพี่น้อง มา อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง คำยังไง พี่น้อง พี่น้องจ้า ไปแล้วไม่ไหวค่ะ เผ็ด พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะสาวแปมต้องลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ